สวัสดีครับพบกับช่องเปาฟิชชิ่งกับรายการที่ไม่ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มาดันแรงครับ แรงผมกากครับ เอ้ยแรงพนะแรงผมกากครับ ไม่ค่อยได้เล่น โอ้ย วันนี้ผมจะมาเล่น ROV โง่ๆนะครับ ไม่โง่หรอก แต่ผมก็ หลายๆคนดูก็ ดูผมกากนะ มาครับมา <coughs> มาอยากเล่นละ อยากเล่นแวนอยากเล่นแวนเล่นตัวอะไรไม่เป็นเล่นเป็นแต่แวนครับ เคยเอาแวนนี้ผมหาเล่นตัวอื่นไม่ได้เลย เอาโทรศัพท์ กดแล้วกดแล้วกดกด กดกด ไม่มีใครเล่นแวน นี่ได้แล้ว มาเล่นแวนครับ แป๊บเดียว1 นาที1 นาที <coughs> มา ทีมสมดุลดี แครี่ระยะ มา เลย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  หอมหวาน หอม หวนพัน หมีว่าง เรา แบบบัตร
ยินดีต้อนรับสู่
สู่ ROV มาออกจากนั้น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออกของไม่เป็นนะครับ มาได้ทีมที่สมดุลกัน เอาเพื่อนโดนโถมเจอแฟนผมครับ มาดิใครกล้าใครกล้าไหวใครไหวกับผม มาดิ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  ปุ๊บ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  ไม่ ออกมาดิช้าง มาดิ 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 มาดิทำเป็นซ่าว่ะ แตก เอาโดนลัด เล่นไปสตันนะครับ ปุ๊บปุ๊บมาดิสองคนก็ไหวอะครับ มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้าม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 า มา มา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  ตึงเกินมา ดันดิคลิปคลิปดันดิดันดิคลิป มาใครก็ได้มามา มาโลดมาโลดมาโลด โทรศัพท์แหลก ไม่ โทรศัพท์กาก
Been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
ผมเล่น มีอะไรสมดุลกันไหมไม่มีสักอย่างเอา ช้างช้างอยากโดนเหรอช้าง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  ช้างช้าง
Been defeated.
เอามาผิดที่ครับ มาผิดที่ จำไว้ว่าอย่ามาผิดที่ครับ มาผิดที่ตาย มาดิมาดิมาดิ ลุงก็ไม่เคยกลัวครับ ลุงไม่เคยกลัวครับลุง ไม่เคยกลัวครับ โอ้โหพลังหมด พลังหมดพลังหมด จะไปสู้เขาได้เหรอพลังหมด พลังหมด เลยครับเนี่ย
An enemy has been defeated.
เอากี่นาที6 นาที โทรศัพท์ อยากได้อินฟินิกว่ะ <coughs> ผมไม่เคยหวั่น มาโลด มาโลดครับ มาโลด มาบุกกันที่ฐานเลยเหรอครับ มาบุกกันที่ฐานอย่างนี้เลยเหรอ มาบุกเลยเหรอ มาบุกเลยเหรอ มาบุกเลยเหรอ
You have defeated an enemy.
มาบุกเลยเหรอ ผมวิ่งไปไหน ผมวิ่งไปไหน
Your team has destroyed a tower.
โดนลุม โดนลุมก็มาดิครับ โดนลุมเหรอ มาลุมผมเหรอ มาลุมผมเหรอ มาลุมผมเหรอ
Onslaught. An enemy has been defeated.
เยี่ยมกระหม่อม
Your team has destroyed a tower.
ถึงกับเรียกเพื่อนมาช่วย สตันอัลติ สตันอัลติ แล้วก็ธรรมดาอะไรไม่รู้ มันชื่ออะไร มาดิ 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 ไอ้ช้าง ช้าง ช้าง มาดิ ช้าง ช้าง มาดิ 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 แป๊บเดียวก็ตายนะช้าง ไม่ต้องซ่าครับ ไม่ต้องซ่า อย่าซ่าดิ อย่าซ่าดิ มาดิ อย่าซ่า อย่าซ่า มึง มา มา อย่าซ่า อย่าซ่า เกาะป้อมว่ะ คลิปมาดิคลิป เจ้าไอ้ช้างนี่ว่ะ เอาป้อมออก ป้อมออก ป้อมออก เอาป้อม ป๊อป ป๊อป ป๊อป
Destroyed a tower.
เออ
Ultimate.
จะขยับรถแป๊บนึง
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กลับมาแล้วครับ อ๋อทำไมดูเลือดถูกยังอ่ะ โอ้ มาดิมาดิ กดดูดเลือดก็ตายแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่ได้โม่ไม่ได้โม่เอาโดนดิ ไม่ได้โม่ครับไม่ได้โม่ ไม่ได้โม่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  ไม่ได้โม่ครับ
Triple kill.
เขาจะว่าผมมีแต่โม่ แต่โม่ โอ้ยมาเอา ที่เติมเลือดผมออก ไม่ จะตายอีกแล้ว ป๊อปป๊อป ซูเปอร์ยูโอเค โมโหแล้วสอนอย่างโมโห
An enemy has been defeated.
โทรศัพท์เมียเน็ตน้ำ
Your team
เน็ตแดงแป๊ด
tower.
นี่ คนเด้ออย่าฝืนอย่าฝืน โอ้ยสตันดีอีกมา มากดดูเลือดได้ถึงแล้วถึงแล้วโดนลุ่มโดนลุ่มโดนลุ่มกูก็ตายครับ แม่งไอ้เหี้ยโดนลุม420
Your team has destroyed a tower.
มา
Shut down. Your team has destroyed a tower.
อันติสามมา มาครับอันติสามอ่ะ กูเกิดมึงก็ตายครับ จะได้ตายครับเดี๋ยวได้ตายจับภาพเลย งานเนี้ยจับภาพเลย เพื่อนเอามัน เพื่อนเอามัน เพื่อนไปก็ตายก็ผมวิ่งถือเพื่อนฆ่าตาย โอ้คุณจะไม่ได้หรอคุณลุมผมอะ อะไรครับเนี่ย โอ้เจอเจ็บจี้อ้าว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 คุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ร้อนร้อน
Been defeated.
ก็ดอกซิบาเฮบาดิโบโก อู้แม่งสูบ่ได้ บ่ร้อยกัน
You have defeated an enemy.
จอกว่ะ
Enemy has been
จอกว่ะ จอกเกอร์ จอกเกอร์
An enemy has been defeated.
โอ้กระสุนสตะโอ้สระสระ ขออภัยด้านเน็ตนะครับ 13 นาที อัดแค่นี้ก็พอ ใครจะเล่นก็เล่นตามด้วยได้นะครับ ไม่เป็นไร ผมออกของมั่ว ผมไม่ได้ออกตามที่เขาแนะนำเสมอไปนะครับ โอ้ย หนูเป็นอะไรคะออร์แกน และนี่คือตาทองสาวของเรา กูไม่มีเครื่องเพชรตูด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  ตูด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  อาซากาซิบะฮีอันนี้ อะไรวะ S S สะไม่เสือเสือเหรอ ซิลเวอร์เหรอซิลเวอร์ อยู่หลังซิลเวอร์ซิลเวอร์หนึ่ง ซิลเวอร์หนึ่ง มา MVP ได้ ก็ไม่ได้ตึงอ่ะครับ ก็ไม่ได้ตึง ก็ไม่ได้ตึงครับ ไม่ได้ตึงครับ ไม่ได้ตึง เอาจริง ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ